สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ผมนักนักสะสมมือใหม่นะครับ ผมเป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับผม ขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับผมก็ไม่ใช่ว่าปรมาจารย์นะครับผมอาจจะผิดบ้างถูกบ้างขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราไปดูภาพกันต่อเลยครับ ผมจะไม่บรรยายแล้วนะครับ เพราะว่ากลัวพูดผิดครับผม ก็ดูภาพไปก่อนเลยนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับ ผมไม่ได้ขายเหรียญนะครับผม ดูเหรียญสะสมเหรียญมือใหม่ครับผม ผมไม่ได้ขายเหรียญนะครับ เดี๋ยวมีคอมเมนต์ว่าผมอวดเหรียญอวดเงิน ไม่ได้อวดเงิน ไม่ได้อวดเหรียญนะครับ ก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเหรียญนะผมก็ต้องถ่ายเหรียญใช่ไหมครับท่านผู้ชม มีคนหาว่าผมอวดก็ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากเลยครับผม ที่ผมไม่บรรยายเพราะว่ามีอาจารย์หลายช่องเลยครับ เขามีบรรยายเกี่ยวกับเหรียญผมก็เลยแบบไม่กล้า ผมไม่มีความรู้ ผมนักสะสมมือใหม่ครับ ผมก็แค่เอามาดูเหรียญเฉยๆครับผม แต่ต้องย้ำไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าช่องช่องรับซื้อเหรียญนะครับผม ช่องดูเหรียญนะครับ บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ และไม่ได้อวดเหรียญด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สำหรับใครที่ชอบไม่ชอบก็สามารถติชมได้นะครับ ขอบคุณครับ ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ล่วงหน้าก่อน ผมไม่ได้มีความรู้นะครับ ผมแค่แบบมาเก็บเหรียญไว้เยอะ ผมก็เลยมาทำคอนเทนต์เหรียญครับผม ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ